เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ คลัง7ที่นั่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีแต่รถสวยๆนะคะ วันนี้จะเอามาให้ชมนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้ง FC ท่านเก่าและท่านใหม่นะคะ ถ้าคุณกำลังมองหานะคะ รถ7ที่นั่งมือ 2 ที่สภาพพร้อมขับ พร้อมใช้ รถผ่านการ warranty แล้วทุกคันนะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมนะคะ ว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ ดูคลิปให้จบเดี๋ยวจ๊ะจ๋าพาไปชมค่ะนะคะวันนี้นะคะจ๊ะจ๋าจะพาไปชมคันแรกเลยนะคะ กับ Isuzu มิวเอ็กซ์ 1.9 ตัว Dynamic นะคะ ปี 2020 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ จะเป็นตัวขับ 2 นะคะ ปี 2020 นะคะ ไมล์หลักหมื่นนะ คันนี้มาอยู่ที่ 40,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ตัวรถเดิมๆ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ สีดำน้องจ๊ะจ๋ามีให้เลือก 2 คันนะคะ กับสภาพรถเดิมๆ สวยๆ นะคะท่านผู้ชมเข้ามาชมได้เลยนะคะ ใครที่กังวลนะคะ กลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือว่า อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋ามี support ให้นะคะ มีคำถามอะไรนะคะ สอบถามจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะกับตัวรถเดิมๆนะคะ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวค่ะนะคะ แล้วก็รถก็เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ เป็นรถสภาพพร้อมใช้พร้อมขับนะคะ ใครผ่านเข้ามาเห็นแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ดูความสวยความเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมกริบเนียนนะคะ ถ้าลูกค้ามาดูตัวจริง รับรองรับประกัน warranty ความพึงพอใจนะคะ แล้วก็คันนี้ก็ราคานะคะ ราคาตั้งขายเพียงนะคะ 810,000 บาทเท่านั้น ราคา 810,000 บาทนะคะ คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวจ๋าดูหน้าป้ายให้ 819,000 บาทนะคะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นเนาะ เป็นตัว Dynamic นะคะ ขับ 2 สภาพกริบๆเนียนๆเลยนะคะ สวยมากนะคะท่านผู้ชม หรือใครไม่ชอบสีดำนะคะ ก็มาดูในส่วนของตัวสีขาว ทะเบียน 1587 คันนี้เนี่ย นะคะ จะเป็นปี 2019 นะคะ เป็นตัว 1.9 เนวิสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมเหมือนกันนะคะ ก็เป็นรถมือเดียวอีกเช่นเคยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ ภาษีพรบครบนะคะ รับประกันโครงสร้างน็อตไม่มีขยับนะคะ คันนี้จะเป็นตัวเนวินะคะ ถ้าภายในคันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาไปชมนะคะ รายละเอียด body เนี่ยเดิมๆสวยๆนะคะ เดิมหมดเลย นี่อ่ะ ภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ พรมแดง คันนี้สวยนะคะท่านผู้ชมนะ คันนี้ดูสวยมาก ใครอยากมีตัวเลือกเยอะนะคะ น้องจ้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ walk in เข้ามาดูรถก่อนนะคะ walk in เข้ามาดูรถแล้วก็นัดจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือไม่สะดวกเดินทางมาจ้าจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่นะคะ กับตัวรถเดิมๆ ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ บริษัทเพชรยนต์ถนนมีนบุรีนะคะ มาเอารถสวยๆ สภาพดีสภาพเดิมกับน้องจ้าจ๋าไปขับไปใช้นะคะ รถ7ที่นั่งนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รับประกันโครงสร้างทุกชิ้นส่วนค่ะนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้คันนี้สวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สภาพเดิม แล้วก็รถก็มีการทยอยเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะกับรถสภาพเดิมๆสวยๆหรือว่าใครที่รายได้อยู่ที่ประมาณสัก 30,000 เนี่ยนะคะซื้อสดซื้อ จัดไฟแนนซ์คนเดียวฟรีดาวน์ได้ผ่อนสบายๆเลยนะคะเอาไปใช้งานเดินทางไปไหนมาไหนทางครอบครัวมีรถเก่าแล้วนะคะจะเอามา turn หรือว่าอยากจะขยับขยายนะคะเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นนะคะวันนี้น้องกระจ๋าก็เอาตัวเลือกมาให้นะคะอ่ะมาดู สำหรับตัวหน้าแชมป์กันบ้างนะ หน้าแชมป์นะคะคันนี้เนี่ยนะคะหน้าแชมป์ก็จะเป็นตัว 2.5 ตัว V ดีเซลนะคะปี 14 ไมล์ 180,000 คันนี้รถบ้านนะคะท่านผู้ชมนะคะคันนี้รถบ้านสภาพเดิมๆเลยราคาเพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะคันนี้ราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้นนะคะได้สีขาวนะคะโฉมแชมป์เนี่ยก็หายากแล้วเหมือนกันนะคะจ้าจ๋าก็จะมีอีกคันนึงเป็นสีดำที่ในหัวคลิปนะคะจ้าจ๋าบอกว่าราคาเริ่มต้นเนี่ย 439,000 บาทก็จะเป็นสีดำนะคะอีกคันหนึ่งจะเป็นเกียร์แมนนวลนะแต่ว่ารถไม่ได้จอดอยู่ที่นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะรถจอดอยู่ที่โกดัง3นะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าสภาพคันนี้น่าสนใจไหมนะคะเผื่อใครที่อยากได้รถ7ที่นั่งราคาถูกกับสภาพสวยๆที่พร้อมขับแบบนี้นะคะ คันนี้สวยมากนะคะดูความสวยความใหม่นะคะตาไฟได้เลยนะคะกับกระจังหน้าเดิมๆนะคะพร้อมกับทะเบียนรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพคันนี้เนาะจ๋าได้ทำรีวิวเดี่ยวไปให้แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้านะนี่สภาพเดิมๆนะคะตัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะสภาพสวยจริงรถไม่ช้ำนะคะเป็นรถบ้านที่เจ้าของเดิมเนี่ยใช้มือเดียวเลย นี่นะคะภายในสภาพสวยนะคะไม่มีช้ำนะคะรับประกันทุกอย่างนะคะลูกค้าเรื่องโปรโมชั่นนะคะการขอดอกเบี้ยพิเศษทางเราก็ยังมีให้นะคะลูกค้าดูความสวยความสดนะคะคันนี้รถปี 2014 นะรถผ่านการใช้งานไป 10 ปีนะคะลูกค้าในราคาเหลือแค่ 539,000 บาทนะคะไปขับเลยนะคะกับ 2.5 ตัว V ดีเซลขับ 2 นะคะคันนี้เป็นดีเซลนะใครเห็นแล้วนะคะรีบเลยดูความสวยความสดความใหม่นะคะนี่นะคะเบาะแถวกลางที่พับไว้นะคะดูจากตัวพรม นะคะสภาพสวยมากนะคะเดิมเรียวนะคะเอาไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะจ๋ามาอัปเดตแบบว่ามาให้ดูหลายๆคันนะคะเพราะว่าตัวเลือกเราเยอะแต่ว่าหน้าแชมป์มีให้2คันนะคะหน้าแชมป์ราคา 439,000 บาทนะคะ แต่เป็นสีดำนะคะ 439,000 บาทจะเป็นสีดำแต่ถ้าใครอยากดูสีดำนะคะในราคา 439 นะคะเกียร์แมนนวลนะคะโทรหาน้องจ้าจ๋าเดี๋ยวน้องจ้าส่งรายละเอียดให้ ดูจากภายในนะคะ มุมมองจากด้านหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว headroom นะคะตัวเบาะ นะคะนี่สภาพเรียวๆเดิมๆน็อตเดิมมากนะคะน็อตฝาท้ายก็ยังไม่มีขยับนะคะสภาพสวยๆ ทางบริษัทเพชรยนต์นะคะของเรานะคะเชื่อมั่นในการ คัดคุณภาพรถได้เลยนะคะลูกค้านะตัวนี้ก็เป็นตัว V สีขาวเดิมโรงงานนะคะเล่มพร้อมเอกสารครบ รถสวยรถเดิมนะคะ สบายใจได้เรื่องคุณภาพนะคะ ลูกค้า warranty จากยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะอ่ะมาดูหน้าใหม่กันบ้างนะคะสำหรับสีขาวนะคะสีขาวหน้าใหม่ก็จะเป็นในส่วนของ ปี 2019 นะคะ คันนี้จะเป็นตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 ปี 19 ไมล์121,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ คันนี้สวยเหมือนเดิมค่ะ สภาพกริบๆนะคะ รถไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้ก็เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลย รถพร้อมขับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม จัดไฟแนนซ์ผ่านเอกสารครบเอาไปขับต่อได้เลยนะคะมาดูความสวยความเดิมภายใน ตัวนี้จะเป็นตัว 2.4V ขับ 2 นะคะ ดิส4ล้อ พวงมาลัย multifunction เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ราคาไม่ตกนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ก็ยังขอสินเชื่อได้เหมือนเดิมนะคะ ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ กับคนที่มองหา7ที่นั่งเยอะๆแบบนี้นะคะ น้องก็จะเอามาให้ชม สีขาวก็เป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ สีขาวนี่ขายดีสุดเลยนะคะสำหรับตัว Fortuner ไม่ว่าจะเป็นโฉมแชมป์หรือว่าจะเป็นในส่วนของโฉมใหม่นี้นะคะ ส่วนรถสภาพเดิมนะคะ ตรวจสอบเอกสารได้นะคะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ นี่สภาพเดิมในราคา 889,000 บาทนะคะ คันนี้ทะเบียน 41450 สวยมากนะคะ เดี๋ยวจ้าจะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนให้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้มาอัปเดตสต็อก จะให้มาดูว่าตอนนี้มีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็มีราคาประมาณเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่อาจจะมี คันที่ลูกค้าต้องการหรือว่าเล็งอยู่นะคะ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ อาจจะตอบโจทย์ได้นะคะอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะคะ กับตัวปีใหม่มาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นโฉมนะคะ ล่าสุดนะคะจากโฉมปี 19 นะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นโฉมนี้นะคะ ตอนนี้จ๋ามีแค่สีดำนะคะ ในส่วนของตัว 2.4V Leader นะคะ ปี 2022 ไมล์ 77,000 นะคะ คันนี้ราคา 150,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว 2.4 ตัว V ขับ2นะคะ ก็ ฟังก์ชันเนี่ย เปลี่ยนมา ถามว่าฟังก์ชันเปลี่ยนมาเยอะไหมนะคะ ภายในนะคะ ก็เปลี่ยนมาบ้างเล็กน้อย แล้วก็ กระจังหน้าให้ในส่วนของกล้องหน้ามาให้ blind spot monitor นะคะ แล้วก็ โฉมไฟหน้า นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปจากตัวปี 2019 นะคะ แต่คันนี้เนี่ย warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ แล้วก็เลขไมล์เหลือตั้งเหลือแค่ 77,000 กิโลนะคะ สภาพรถสวยค่ะ แต่ว่าปี 2022 นี้นะคะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ คุมโทนทั้งหมดเลยนะคะ ภายในนะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ดูดุเข้มข้นมากๆเลย ใครที่ชอบสีดำนะคะ สีทรงเสน่ห์นี่นะคะ ไปขับได้เลย รับประกันค่ะลูกค้ารถ warranty ศูนย์ยังเหลือเข้าศูนย์เช็คระยะได้ตลอดเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะ warranty จะหมดนะคะ คันนี้ก็ยังไม่ติดจองนะ คันนี้ก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะท่านผู้ชม รายละเอียดตัวรถสวยๆนะคะ เข้ามาเลือกได้เลยนะคะ เราก็เปิดทำการทุกวันนะคะ เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มี standby นะคะ มี standby รอ standby เกือบทุกแบงค์เลยนะคะ แบงค์หลักของประเทศไทยเรานะคะ ก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ ตอนนี้จ้าจ๋าก็รีวิวแค่ส่วน โซนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีด้านหลังอีกนะคะ วันนี้มีหลายคันนะคะมีหลายคันเลยนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีเทาดำนะคะ สีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ สีที่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยเท่ากับสีดำกับสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะ คันนี้เนี่ยสีค่อนข้างจะไม่ได้มาบ่อยเลย ตัวนี้นะคะก็จะได้ปี 2020 นะคะ ปี 2020 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลได้ 2.4 ตัว V ราคา 919,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 17,000 บาท นะคะ 17,000 บาทเท่านั้นไปปลายๆนะคะ เกือบ 18,000 บาทขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า คันนี้น้องจ๋าก็ได้รีวิวในส่วนของ รีวิวคลิปเดี่ยวไปแล้วนะคะ ลูกค้าจ้าจ๋ารีวิวคลิปเดี่ยวไปแล้วนะคะ เข้าไปดูในช่องหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้ขับ 2 สีเทาดำใครชอบสีเทาดำมาหาจ้าจ๋าได้เลยนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ คอนโซลด้านหน้าเดิม เอารายละเอียดเดิมๆไปใช้ไปขับค่ะนะคะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูนะคะ แล้วบอกว่าจ้าจ๋าขอ test ขับหน่อยนะคะ อยากทดลองขับนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ สอบถามได้ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ สีเทาดำมีให้เลือก2คันนะคันนี้โอ้ยคันนี้เข้าใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ 899 2.4 ตัว V คันนี้ นะคะ ไมล์ 77,000นะคะคันนี้ไมล์ 77,000เท่านั้น สวยมากนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเปิดการมองเห็นให้น้องจ๋าด้วยนะคะ หรือจะเอาสีดำอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้นะคะ ก็ราคาลดแล้วนะคะ หน้าป้าย ราคาคันนี้เหลือเพียง 859,000 บาทเท่านั้นเป็นปี 2019 สีดำ 2.4 ตัว V ขับ 2 สีดำนะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ย้อนแสง นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคนไหนที่กังวลเรื่องการซื้อรถมือสองนะคะ แล้วก็ กังวลกลัวได้ย้อมแมวขาย กลัวรถตัดต่อมานะคะ กลัวรถกลับสี กลัวรถกอไม้กลัวรถย้อมแมวนะคะ ให้เข้ามาหาจ้าจ๋าเพชรยนต์ก่อนนะคะ ลูกค้าทุกอาชีพซื้อได้นะคะ ออกได้ทั่วประเทศนะคะ ขอเพียงรายได้ 2 เท่า เอกสารชัดเจนนะคะ หรือว่าลูกค้าติดตามบริษัทเพชรยนต์มานานเข้ามาเห็นคลิปน้องจ้าจ๋าคลิปนี้แล้ว อยากได้รถ7ที่นั่งคันหนึ่งให้น้องจ๋าช่วยแนะนำน้องจ้าจ๋าช่วยแนะนำยินดีบริการนะคะ รถทุกคันนะคะ เข้ามาเช็คเข้ามาตรวจได้เลย แนะนำจ้างช่างมาได้นะคะ เข้ามาตรวจได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว 2.8 ตัว V จ้าจ๋าก็มีนะคันนี้ราคาแค่ 869,000 บาทนะคะ เป็นปี 2018 ได้ดิส4ล้อแล้วนะคะ ไมล์ 113,000 กิโลเมตรนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ทะเบียน 86 460 นะคะ ทะเบียนนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ตัวนี้สวยนะ แต่ว่าใครจะเอา มิวเอ็ก นะคะ มิวเอ็ก เนี่ยก็จะมีคันนี้เนี่ยกริบมากนะคะคันนี้ไมล์ 129,000 กิโลนะคะเป็นตัว 3.0 เนวินะคะราคา 789 นะคะถ้าเป็นตัว มิวเอ็ก ราคาจะเบาลงมาหน่อยนะพูดถึงนะ มิวเอ็ก เนี่ยน่าใช้นะราคาเบาลงนะคะ มิวเอ็ก บอกเลยราคาดีมากปีนี้นะคะราคาดีมากนะคะใครสนใจนะคะใคร อยากดูรายละเอียดเนี่ยนะคะน้องก็จะมีตัวเลือกให้หลายสีแน่นอนคันนี้ราคา 789,000 บาทฟรีดาวน์อยู่ที่ไม่เกิน 15,000 นะคันนี้นะ เป็นตัว 3.0 เนวิขับ 2 3.0 เนวิขับ 2 ค่ะนะคะ ตัวรถจ้าจ๋าจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะภายในทุกคันอย่างที่เห็นเลยสภาพจะไม่ช้ำนะคะเปิดมาหอมมากกลิ่นรถคันนี้ นะคะไม่ต้องกลัวนะแม่ย่านางนั่งไปด้วยหรือเปล่าถ้าแม่ย่านางไปด้วยหรอไม่มีค่ะมีแต่ตัวรถนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามีแม่ย่านางไปหรือเปล่าเพราะว่ารถไม่มีใครตายในรถแน่นอนถ้าตายจะโอนได้ยังไงเนาะไม่มีแน่นอนนะคะลูกค้าสบายใจได้นะคะหรือเจ้าสีแดงนะคะสีแดงเนี่ยนะคะ7276ทะเบียนนะคะคันนี้เนี่ย เป็นตัว 1.9 ตัว Dionic นะปี 19 ไมล์ 124,000 กิโลนะคะราคา 779,000 คันนี้ฟรีดาวน์ที่ 14,000 เท่านั้นนะคะถ้าฟรีดาวน์แต่ถ้าลูกค้าอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะก็สามารถทำได้ทุกเงื่อนไขนะคะดอกเบี้ยจะถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตลูกค้าแล้วก็เกรดเครดิตลูกค้านะคะแต่ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนค่ะนะคะไม่เกินจริงนะคะบางคนก็กลัวว่าจะออกยากกังวลนะคะกลัวออกยากรถ7ที่นั่งราคาแพงนะคะไม่ต้องกังวลค่ะแต่ลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะคะ คันสุดท้ายของเราวันนี้นะคะจ้าจ๋ามาคร่าวๆนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวปี 2020 เหมือนกันนะคะ 1.9 Dionic นะคะคันนี้ไม่หลักหมื่นเหมือนกันนะคะไม่ 50,000 นะราคา 819,000 บาทนะคะคันนี้ฟรีดาวน์อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะตัวนี้ 1.9 ขับ2 Dionic สีดำนะคะลายแม็กซี two-tone นะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะที่เปิดโครเมียม นี่สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ สภาพเดิมๆเนี่ยภายในสวยกว้างนะคะนั่งสะดวกสบายเดินทางไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวเดิมนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะเข้ามาชมก่อนนะคะมีแผนจะออกรถ7ที่นั่งมือสองนะคะอยากให้ลูกค้าเข้ามาชมเข้ามาเลือกก่อนนะคะรถที่เพชรยนต์นะอยากให้เข้ามาเลือกก่อนเพราะว่าตัวเลือกเราเยอะเผื่อให้ลูกค้ามีการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรือมีตัวเลือกได้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องการจัดไฟแนนซ์เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสามารถรับรถขับกลับได้ภายในวันมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะมีการตรวจสอบรถ 274 รายการทุกคันนะคะรถทุกคันวารันตีคุณภาพความน่าเชื่อถือความมาตรฐานจากประสบการณ์ขายรถมือสองมา 25 ปีของบริษัทเพชรยนต์อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวทางบริษัทโกหกลูกค้าหรือหลอกลูกค้านะคะเราทำตามถูกต้องตามกฎหมายนะคะทุกอย่างซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะสุดท้ายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยใครสนใจรถหน้าแชมป์สีดำที่ราคา 439,000 บาทนะคะก็โทรเข้ามาเพราะว่ารถไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ